สวัสดีบ้า คุณคร
งอู
ทำไมคุณเป็นลิงชีเปลือยบาคุณไปไหน
ไอ้นี่ไงแบบว่า
บาร์เราหายไปแล้ว
ลงลงเล่นน้ำแล้วบาร์หลุดไง
เออใช่ใช่ใช่บาร์เราหลุดเราเอาไปให้โซล่าดู
เอา
เราใส่ชุดนอนไม่ได้นอน
โซลาดูคุณครูดิ เปลือยนม คุณครูเปลือยนมอ่ะ
โซล่าเออเออ
ครูบาหลุดอ่ะ
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
มันอ้วก มันอ้วก
เราจะต้อง เราจะซูมเข้าไปนะ
น่า เกลียดมาก
ไปอะไรก็ไปดูนม
ดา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 
ครูหัวนมบอดเหรอหัวนมไปไหนอะหัวนมบอดเปล่า ทำไมไม่มี
มอง
คุณ
หัวนมอะ
คุณครูหัวนมบอดสิ
อันนี้เขาเรียกว่ากล้ามครับ
กล้าบ้าดูขึ้นมาสองอันเอง
เอือ
กล้ามกล้ามดูดูอ่ะโดให้ดูอ่ะ
โดกล้าบ้าโดได้น่าเกลียดมากทุเรศอะ
มันเด้งเด้งเออเกมพูดเหรอ
เฮ้ย
เออเด็กไม่ดี
Rest in peace บ๊ายบาย
คุณครูมันหัวนมบอดมันมันเอามีดโกนหนวดโกนหัวนมตัวเอง
แล้วทำไมไม่ ครูไม่เอาไปนอนบ้านตัวเองมานอนอะไรตรงนี้วะ
เราอยากนอนบ้านนี้ไง
น่าเกลียดมาก
เราเป็นคนรักสงบ ไงเกมปุริกระโปรงสีเดียวกันยัง
อืม เราจะรู้ได้ว่าสีเดียวกันหรือยังคุณยังไม่ใส่เสื้อในเราจะเทียบให้ได้ไหมไปใส่เสื้อใน
เกมปุริอ้า
ไปใส่เสื้อใน Aloha Hawaii โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Gibpuri กิบเล็ก เอ่ออีกสองคนนี้กิบไม่รู้จักนะเพราะว่าใคร
ทำไมมัน ทำไม ทำไมแค่จำชื่อไม่ได้มันดิ้นชักเป็นชักตายขนาดนั้น
ตอนนี้อยู่กับแก๊งแก๊งแก๊งเด็กซ่าสี่สี่คนในโปรเจกต์ฮาวายนั่นเองนะคะ
ครูครับ เกมเมอร์
Minecraft ฮาวาย
ไฮ
พวกเราอยู่ในบ้านของกิฟเล็กเดี๋ยวน่ารักออนโซฟาอยู่ในห้องรับแขกของกิฟเล็กนั่นเองนะข้างหลังเป็นห้องครัวโอ๊ย
ไฮเขินจุง เปลี่ยนช่องแป๊บมา
ดูเรื่องอะไรเนี่ย
ตีอะไรกันนักหนา ตีนั่นแหละ
ไปเอาไปเอา
ตีเลย
บอกเอาบอกเอาบอกเอา
ตีเลย
จะตีกันจะตีกันจะตีกันตกหัวลิงตัวเลยเนี่ย
บอก เอา เอา
เหลือเหลือเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูแป๊บ โอ้โห
อย่าลืมนะคะเด็กๆ
เหลือเหลือหนึ่งหลอดครึ่ง
อะไรนะ มันมันพูดว่าอะไรนะการ์ตูนเด็กสมัยก่อนน่ะเวลาดูทีวีต้องอยู่ในห้องที่สว่างและดูให้ห่างๆนะคะ
เหลือเหลือหนึ่งหลอด อ๋อ
เออ
เออเวลาดูทีวียังอยู่ในห้องให้สว่าง
โคตรพีคเลยแม่งประโยค
เวลาดูทีวี
อ๋อ
ดูให้ห่างจอแล้วก็เปิดไฟในห้องให้สว่าง
และดูให้ห่างๆนะคะ
แหมมาแล้วเกเกมเมอร์
แก เก็บลีจ้า
มันมาพร้อมกับดาบ
ไร ลี
อย่านะ
เก็บลี
อย่านะกูเฉาะละเฉาะดมแตกแล้ว
ชอตีตี
อ้ายอีเลว เฉาะซิลิโคนแตก
โอ้โหทำอะไร
บอกอย่ามา
ประชาพันธ์นะบัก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 
เอาบักเหรอโซละมาเดี๋ยวช่วย
ออกแล้วเดี๋ยวออกแล้ว
มาตี ตายไม่ตายเออ
อีนี่คือหาเรื่องอยากฆ่าคนใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
น้องกิฟจ๋าอันนี้เป็นอาหารที่เหมาะกับหนูมากเลยลูก
เฮ้ย
ค่ะ
เพื่อน
อะไรซุปกระต่ายเหรอ
ไม่ใช่
ไข่
เรามาดูดิ
ไข่อะไร
ดาว ไข่ไข่ดาวไข่ไม่ผ่อน
ไข่ดาวเลยเออ
แกเก็บลี
วันนี้เราจะทำอะไรกันนะน้องกิฟอ๋อเราจะไปฮาวายตามหาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมหลังจากที่เราหลั่นล้ามานานนี้
วันนี้เหรอคะ
เด็ก
ตามหาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อยู่ในกระเพาะอาหารคุณครู
เออว่ะทำไงดีอ่ะ
มาดูไปมาเดี๋ยวกูแหวกกูให้ดู
อืม
เออเดี๋ยวขอหยิบ
ดู
มาค่ะทุกคนมาค่ะ
เดี๋ยวขอหยิบมีดแป๊บ
เออใจเย็นใจ
เอ้ยไปตามกิฟเล็กไปมามามา
ไปทางไหนอ่ะ
สถานที่ที่เราต้องใช้เราต้องดูว่าจากหลักฮวงจุ้ยนะคะ
เสื้อก่อน หลักฮวงจุ้ยเฉย
ตรงไหนฮวง ไหนตรงไหนฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดีก็จะพาเราวัดไปในที่ที่ดีนะคะ
จาก ไม้เต็ม
อ๋อเมื่อกี้เห็นเหมื
เป็นไปในภพภูมิที่ดี
ที่เฝ้ามองของจริง
อนกันเหรอ
หนูมันบั๊กอะตรงนี้
เมื่อกี้ เห็นหลุมเหมือนกันฮะ
อืม
ใช่
ดูนี่คือความพิเศษของลมนี้ยา
เฮ้ยพี่เห็นเฮ้ยเห็นอะไรใครอยู่ในรูด้วยอ่ะ
ฮะ ใคร
เนี่ยเนี่ยในใครอยู่ในรูตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อซอมบี้
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
พี่
เฮ้ยมีคนจริงๆ
อะไรวะใครวะ
ใครไม่รู้
แล้วโซล่านายไปอย่างนั้นทำไงวะ
อ๋อ พี่ไอ้ห่าเอ้ย
teleport กลับพี่
หนูเห็นแต่ซอมบี้อะ
สอยธนูดิสอยธนูใส่โซล่าดิ
ฮะ
หนูเห็นแต่ซอมบี้อะหนูไม่เห็นอะไรอะ
ครับ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้คุณกิฟซอมบี้ ซอมบี้ไหม
มาค่ะ ซึ่งมามาพวกเราไอไอตรงนี้มันขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
เก็บด้วยนะ
ขึ้นได้ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปนะคะ
ไป go go go
โอ้ รอดรอด เราพาไปถึงจุดสุด
เราจะไปฮาวายกันดีกว่าวันนี้ได้เวลาไปฮาวายแล้ว
เย้
ขึ้นว่ายน้ำแสงแดดอ่อนๆ
แดดอ่อนๆอยู่ไหนวะ
ที่ฮาวายจะมีหิมะไหมอ่ะ
พี่มาอะไรอยู่ที่ฮาวายวะ
เอาก็อยากได้หิมะ
ประเทศไทยจะมีหิมะตกไหมอ่ะ
มอง
เคยได้ยินไหม
เมื่อไหร่ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาธิปไตย
เออ
พ่อของฉันสอนเล่นเจ็ตสกีที่ฮาวาย
มาปีนบันไดขึ้นมาแล้วปีนดีๆด้วยล่ะระวังตก
พ่อฉันสอน ฮาวาย
อะไรนะพ่อฉันสอนอะไรนะโซล่า
ทุกอย่างที่ฮาวาย
อ่ะ แม้กระทั่งสอน
พ่อฉัน
sniper นะ
สอนเปิดส้มตำ
หนูไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะวางได้ป่ะคะ
อุ๊ยอยากกินส้มตำจังเลยอ่ะ
อะไรวะบอก
ทำไมอ่ะมันเหมือนครกเหรอ
ไม่รู้ว่าโดดๆขึ้นมาแล้วอยู่ก็อยากกินส้มตำเห็นโซล่าพูดถึง
เกี่ยวอะไรเนี่ย
หนูจะลองดูนะคะว่า
เอาแล้วจะผลักทำไมไม่กอดนะเนี่ย
เฮ้ย
เออ
โอเคมา เดี๋ยวเราจะทำการแจกคาถาให้
ลำบากไม่ต้องขึ้นไปเลยฮะ
พวกนายนะ
เอาไปเกือบพวก
โซระจังเอาไป
โอเค นี่กระทาเหรอ
เอาไป เอาไป
เอบุรี
อ้าวได้มาสองอันเอาไปคุณครู
เอาไปคุณครูมา
อะไรสายสิญจน์เนี่ย
อะไรสีเฉย
เออ
อันนี้คืออะไรนะกิฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือคาถาทำพิธีค่ะ เราทำการ
เราจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์
เราจะทำการพิธีอูบุนตู
คือแม่ง
ไป เราจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์กันค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูควรจะเทสก่อนดีไหม
คุณครูเฮ้ย
โอเค มาท่องคาถาตามนะ
ข้างคาถา
โอเค
ท่องคาถาตาม
อ่ะอ่ะ
อ่า
ท่องคาถาตาม
อนาตปัจชเยอปฏิเท
โอเค วัด
ไม่ใช่เว้ย
แค่เจอคาถาตาม
คาถาบาเลยเนี่ย
จับไว้ จับไว้ จับเอาไว้
จับ
จับจับเอาไว้จับเอาไว้เหรอ
โอ้
โอเคมา
เออ
โอเค
อ่ะพร้อมพร้อม
คูคูอา
คูควา
โซราอา
ตัว อ่ะ
โซรา
ตัวละเอเอ
เกฟูเรีย
เกบริอา
เดี๋ยว
พีอาร์
ชี ชีเนีย
ชิเนีย
ใคร
คาถาบ้าแล้วเนี่ย
คีเวีย
คีเวีย
เดี๋ยวถาม
อาดาตปัตตะเย
อาจารย์ปตาเต้
เอาเฮ้ย
สุดท้ายก็จบเลย
โอ้ปุ๊บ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 
อ้า หายไป
โอ้โอ้
หายไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้ฟะเนี่ย
เฮ้ยรีบรีบดำรีบว่ายน้ำขึ้นไป
โอ้ สวยสวยสวย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปยังไงวะตัวละ
นั่นแน่
คลิกคลิกขวาคลิกขวา
ขวา
คิดขวาแล้วนี่มีอะไรเลย
โอ้
เออคลิกขวาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ได้ดิต้องมี
เนี่ย
มีก็ไม่มีก็มันไม่มี
คลิกไหมเนี่ยฮะ
มันต้องมี <laughs> ถือแล้วก็คลิกขวาดิมันต้องมี
เข้ามาในเข้ามาในบ่อแล้วคลิกสิ
เข้ามาในบอร์ดแล้วคลิกดิ
อ้าว
คลิปเล็กบอก
เอาบอยอยู่ไหน
อ้าว
หามุมก่อน
โอ๊ยโอ๊ยตกน้ำตกน้ำ
บอไหนตัวละ
โอเคเราก็มาถึงแล้ว
มันชื่อเดียวกันหรือเปล่า
เจอบอ
อย่าลงบ่อ
คลิปเล็ก
ไม่ถึงเกีย
สองหรือว่าฮาวายมีมีแต่ผู้หญิงที่มาได้ผู้ชายมาไม่ได้
เออ
แน่นอนค่ะ
ไปเลยไปเลยฉัน
เราจะมา กันนะคะ
ด้วยกัน
ทำไมรอบๆไม่มีปลาเลยน่ากลัวด้วยปลาดาบ
พระแม่ จ้องหน้าหนูสิคะ
รอด้วย
จ๋า
ดาดาดาวดาดาดาว
เราอยู่ไหนตัวละ
ดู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 
เองอ่ะ
ตัวละอยู่ไหน
ดูดู ดู นะคิด
เอ้า
ดูดูดู
ไปไปประเทศไป
ดูดูดู
ไม่กล้าลงไปน้ำเลย
ลงบ่อทำไมวะ ลงบ่อแล้วจะได้อะไร
ไม่
ทำไมสองคนนั้น
โอเค
ติดเลย
มาช้าจังเอาพวกนายกลับกันแล้วคลิกหนึ่งสองสามชุบ
โอ้ ยา
เอ้ยขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
เอาเอ๊ะเอ๊ะ
บุ้ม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 
โอเค
เออ
คุณครูไม่ได้เป็นเงือกครูลืมเป็นเงือกเปล่า
บุ้มอ้าวเราไม่มีเงือกเหรอ
ใช่ใช่เงือกเงือกโอ๊ยหายใจไม่ออกเออ
เราค่อยไปปรับเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเออ
เอามาเอามา
โอ้ ย
ปรับแล้วปรับแล้วเอสิบสอง
พวกเธอนี่ว่ายน้ำกันไม่แข็งเลยนะเนี่ย
ปลาทูน่าเต็มเลยหิวข้าวไปจับไปทำตัว
ใจเย็นไปละ
โตต่างหากเราเว้ย
ชีวิต
เฮ้ยโซล่ากลับไปเอาเบ็ดตกปลาก่อนไป
อ้าว
เฮ้ยเราต้องได้ปลาชะโดแล้วโซล่า
ไปโซล่ากลับไปเอาเบ็ดตกปลาก่อนไปเอามา
เอ้ยเราจะไปเกาะไหนกันดีเกาะฝั่งนู้นกับเกาะฝั่งนี้
โอ้โห เอ้ยโซล่าเอาไม้มาเผื่อด้วยจะเอามาทำเรือ
อืม
เออเอาไม้มาเผื่อด้วยเอาเยอะๆเลย
เอ็ม
แล้วทำไมให้ฉันมาคนเดียวอะ
มีไหม
ในที่สุดพวกเราทั้งสี่คนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาทำไมพี่เห็นตาลอยอยู่บนฟ้ามาได้อยู่ข้างหลังโซล่าโน่นทางโน้นน่ะ
ไหนอะ
โอ้ยปลาลอยอยู่บน
โน่น
หนูเห็นเพียบเลย
ฟ้า
เอ้ยปลาลอยฟ้าเต็มไปหมดเลย
เขาเรียกว่าปลา
โอเค
ปลาลิง
เกี่ยวนะ
ปลาบิน
ลอยฟ้า
ปลาบินอ๋อป
มา
พวกเราว่าจะไปทางเกาะทางฝั่งกิ๊บเล็กก่อนนะทุกคนหันไปมองทางฝั่งกิ๊บเล็ก
ก็มันอยู่ใกล้
อ่า
นู่น
นี่
โอเคไป
ยังไงต่อ
นั่นนะคะ
หนึ่งสองกระโดดน้ำแล้วไปเลยจุ๋ม
อ่า
เย้พวกเราอย่างกับนางเงือกเลยโอ้ยไว้พวกเราว่ายช้าตัวจะคนเดียวเราว่ายน้ำไม่เป็นรอเราด้วย
เลือก
ไม่รอค่ะ
รอเราด้วยนี่คือ
เกปุรี
ทำไมหนูกด เอฟ ห้า ไม่ติด
มาปาจะมาเป็นเฮลฮาไลท์เธอมาฉันจะขี่หลังเธอไป
เอฟหนึ่ง นะคะ เอฟ หนึ่ง
เฮ้ย
เป็นวันนี้เราอยากกลับมา
เก็บไปเลยเกปุรี
ใคร
ปลาดาบปลาดาบ
เกปุรี
ใครใครถึงคนสุดท้ายนะคะโดนต้ม
เฮ้ย
เย้
วิ่ง
แล้ว
ว้าย
มาแล้ว
ว้าย
ใครถึงคนสุดท้ายโดนต้มนะ
ว้ายว้ายจำจำจำกระเชียงกระเชียง
โอเคศึกนี้หนูชนะนะฮะ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
โซล่าโซล่า โซล่าเราด้วยโซล่าเรา
แล้ว เอ็ม
อ่าโอเค
ด้วย แต่แต่
เดี๋ยวขอสักครู่นะคะ
ขอบฟ้า
คุณครูโดนต้ม
เราอุตส่าห์เราแทบไปรับเธอ
ได้ กิ๊บเล็กห้ามหันหลัง
เฮ้ย ไอเจ๊
ไอตัวอะไร
กิ๊บเล็กห้ามหันหลัง
ตัว
บอล
ไอเจ๊
อะไร
มาเมื่อกี้
ไอเจ๊
มันคือตัวอะไรนี่
น่ารักจังเลย
เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ยมันน่า
เอากิบเล็กไม่กลัว
กี่กัวน่า
ทำไมมันเยอะจัง
มันไม่เหมือนจิจิจิจกไงจิจกมันน่ากลัวตรงตาลูกตามัน เอาเฮ้ยแล้วกิฟโดนตัวเฮียกัน
เอ้า พอโดนรุมกัดด้วย
เฮ้ยแล้วกิฟทำไมเป็นลุมกันเอากิฟงั้นน่ะ
หนูไปตีมันไง
แล้วไม่ตีมันทำไมเล่า
หนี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 
หิวอ่ะ
ขอกินหน่อย
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าหาเรื่อง
อืม
โอ้โห
เฮ้ยข้างหลังตัวอะไรเนี่ยตัวใหญ่ๆอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยน้ำมัน
นี่มัน โม
วัว
อา
ฮะไหนมัว
โมอา
วัวเนี่ย
อ๋อนั่นเรียกโมอาเหรอ
ระวังมันอาจจะถึกก็ได้ใครจะไป
อุ้ยน้ำที่นี่ใส
โอ้
กูยัง
มากเลยอ่ะ
สวัสดีท่านโมอา
น้ำที่นี่ใสมาก
ผมมีแต่หัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เป็นพิษ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หน้าแบบนี้นี่มันหมายความว่าไงครับท่าน
มันเอื้อ
เพนเพนเพน
ๆอ๋อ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 
ยาเราโอ้
อ๋อ อ๋อ
อะไรขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยหนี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 
ตีไม่เข้าทำไมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยค้าง
โอ้ frame rate ตก frame rate ตก
ตายเลยไหมโซล่าตายเลย บอกแล้วมันตีไม่เข้าเพื่อน
ตายแล้ว
แบะ
ปัญหาคือมันตี
แล้วทำไมไปเกิดในน้ำเนี่ย
อ้าวมาเกิดในน้ำเหรอ
ไปเฮ้ยโซล่าเห็นข้างหน้าเปล่ายืนรอเลยเพื่อน
อะไรยืนรอ
โอ
ไอ้กิปเปอร์
มันยืน้รอไม่ได้
โมอา ทำไมวะโหตัวนี้ด้วยเลย
หนูบอกหนูบอกแล้วไงจะดีเหรอคะมาก่อนเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรน่าสนุกเดียว โอ้ยเรา
อ่ะยอม
อ๋อ
สำรวจกันต่อสำรวจกันต่อ
อยู่ไหนกันคะเนี่ย
อ่า
พยายามว่ายกลับเกาะอยู่
ได้เห็นแล้ว
โดนท่านโมอาฆ่า
โดนอะไรสักอย่างบิง
อ้าวเฮ้ย ทำไมทำไมจู่ๆมันมีดอกไม้ดอกไม้เต็มเลย
เก็บปุรีวักดีเก็บปุรี
แต่
อ่อนแอ
ว่าจะดาบฆ่าไปไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวโมอามันเป็นหินนี่หว่าอาจจะใช้ pickaxe ก็ได้นะ
ลองใช้ดูดิ
โอ้ย
ไม่เอาหนูไม่กล้าเสี่ยงอะ
เลยพี่
เราเลือดน้อยอยู่อ่ะเราไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อ่า คุ้นเนี่ย
ป่าอะไรอ่ะน้องกิฟที่พี่มา
อ่ะ
บาง
พี่สิจะได้รู้อยู่ด้วยกัน
บางทีบางทีที่พวกนี้มันเป็นสัตว์ร้ายนี่คนเป็นเพราะว่ามันไม่ได้กินหมากฝรั่ง
โอเคค่ะ
ฮะอ๋อ
ฮะ เกี่ยวอะไร
เจ้างั่งไปเอาหมากฝรั่งไหมข้า
เออ
เย้ย
นักไงใช้ได้ผลด้วยมันแพ้
อันนี้เอา
pickaxe
อืม
เออหมากฝรั่งเหรอไม่มีหรอก
คุณกิฟเอาไปด้วยป่ะเดี๋ยวผมจะได้ตีออก
มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ย นี่ต้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยสับปะรด
สับปะรดเหรอ
สับปะรด
ฮะ
สับปะรดอาหารผลไม้
กินยังไงวะ
ผลไม้ประจำฮาวาย
คือสับปะรดเหรอ
นี่มันต้นอะไรเนี่ย
สับปะรดจริงๆด้วย
ไหนน้องกิฟอันไหนเนี่ยเหรอ
เก็บ
เนี่ยเนี่ยแต่หนูทีตีแล้วไม่ได้อะไรเลย
เก็บ
เออว่ะ
เอ่อคุณเก็บ
อะไรอ่ะ
ฆ่าโมอาได้เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นหินอะไรก็ไม่รู้
ไม่สับปะรดแดกเอาแดกไปได้
รสสับปะรด
เอามาคาวแล้วได้สลับพอจะเขาจากสลับไม่ได้แล้ว
อีอีอีกัวน่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเนี่ยนะ
คืออะไรอ่ะ
หินจัดโมอา
อืม
เอาไว้สร้างหน้าโมอามั้ง
เย้ย ตั้งหน้าโมเอาไว้ในบ้านนะ
อ๋อ
ป่ะเราจะเข้าป่ากันนะคะ
ไปโซล่าเราคืนให้
เราจะไปเที่ยวหาดกัน
คือได้เฉย แล้วจะเอามาใช้ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไหนกิ๊บเล็กจะไปไหนต่อ
เว้ยนั่นนกอะไรอ่ะนกอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ไหนเรา
นกนางนวล
ใช่ไหม
อย่าตีไปซะทุกอย่างได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโดนลุมจิกโอ้โหดูป่าต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสับปะรด
เฮ้ยนกนกนก
ต้นไม้อะไรทำไมมันแบบดูดิสวยงามอ่ะ
เนอะสวยแต่ดูว่าความสวยงามมันจะซ่อนหนามร้ายเอาไว้
เห็นแล้วมัน เห็นแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเราหลุดมาในโลกแฟนตาซีแต่จะว่าไป
เย้ย
<laughs> นี่มันฮาวาย มันน่า
สับปะรด
จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในฮาวายก็ได้
สับปะรด
กูอยากฆ่ามึงมากอีกัวน่ามึงรู้ไหม
มัง
ตอนตัดไม้มันมาอ่านชื่อไหม
ได้ได้ตัดดิ
ฉันไม่มีฉันไม่
อันนี้อะไรอ่ะ
ทุเรียน
ต้นปรงนะต้นปรง
ขนมหวาน
ไอ้นี่เพ้อไปไหนแล้ว
เฮ้ยนกเอ้ยหรือกบวะเฮ้ยกบ
มองเห็น
ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้
ฮะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
กบ กบกัดเรากบกัดเราโอ้ยกบกบมีพิษกบมีพิษโอ้ย
ได้ขากบด้วย
มาเดี๋ยวช่วย
กบไหนกบกัด
โอ้ยโอ้ย
กบนะ
ทำไมมันต้องมากัดเราคนเดียวโอ้ยเรา
ไอ้กัด
เอ้ย
ขอโทษขอโทษ
เอ้ยกัดเราด้วย หรือกัด
เอากบหายไปไหนแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายไม่พิษกบ โอ้ยเหลือเหลือเหลือเลือดครึ่งดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
เฮ้ยเราได้อะไรด้วย
ฮะ
เฮ้ยได้เหมือนเป็นผลไม้ให้อย่าง
ไหน
ไหนเอามาดูหน่อย
นี่นี่นี่ดูดู
อ๋อ
เฮ้ยดูไม่ได้
เนี่ย
ขากบเอาไปทำอะไรอ่ะ
เห็นปะ
เออมันคืออ๋อมันคือเมล็ดกาแฟ
อ๋อ
เนี่ย
ที่นี่จะมีแกะไหมอ่ะ
ไม่น่า
ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
แก่มันไม่ใช่
ทำไม
สัตว์ที่อาศัยอยู่ในฮาวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูเห็นหนูเห็นอะไรยืนดอมๆอยู่ตรงนั้นเป็นขบวนเลย
ไหนไหนไหน
ตุ้มตำตำ
นู่นค่ะนู่น
ตำหัวใจ
เออนั่นต้นสับปะรดดีกว่า
อ้าว
ข้าวไปเอาไปเด็ดสับปะรดมากิน
กินไม่ได้อ่ะ
เอาเหรอหรือว่าต้องรอให้สุกก่อน
เออ
กินไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ปลูก
หรือบางทีอาจจะเป็นหมดแบบเดียวกับเออะไรนะ เอ่อมะพร้าวก็ได้ลอง
เอามามีฉอแต่มันวางพื้นไม่ได้นะ
อ๋อต้องเอาดาบตีนะดาบตีมันก็ได้เมล็ดดิโซล่า
ลองดูดิ
ฮะมันได้เหรอ
ไม่รู้ทุกอย่างต้อง
เนี่ย
มันวางไม่ได้
ทดลอง
เนี่ยเราได้เป็นไอเนี่ยเป็นเหมือนเมล็ด
อ้าวกลายเป็นเมล็ดเฉย
บอกแล้วมันเป็นเมล็ด
เนี่ยเป็นเมล็ดเฉยเอามาปลูกใหม่
ใช่ใช่ไปปลูกแล้วก็ต้องเอาไปกิน
หรือว่ามันต้องเอาไปปรุงทำอาหาร
เฮ้ยโซล่าตรงนี้น้ำหิวเลือดโซล่า
เอ๊ะ
เหมือนว่ามันจะไว้ทำอีเหล้าอะไรสักอย่างนะสับปะรดเนี่ย
ใช่
เล่าใหม่เล่าเก่าอ่ะ
นะ
เรามาเรื่อย
อืม
จึ๊บโอ๊ย ลบจึ๊บ
โซล่า
อะไร
ๆนะคะ
นั่นน่ะรับเมล็ดเพื่อน
แต่ก็ถือว่าที่นี่มันสวยใช้ได้เลย
ใช
แต่กันคือ่ จะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย
หรือว่าในน้ำน่าจะปลอดภัยกว่าบนบกนะ
อย่าให้
มั้ง
อืม
ความมืดครอบงำเจ้า
จะเจอโมอาอีกไหม
ลองไปดำน้ำกันดูไหม
จะว่าไปพอลองคิดดูโมอาบ้านไหนมันไม่อยู่ในฮาวาย ฮาวายมันต้นพวดผีบูกาบูกาบูกา
มันเปรียบเสมือนแบบพวกเกาะอะไรเปล่ามันไม่
เจ้างั่ง
ใช่ใช่น่าจะใช่
ไม่เจาะจงว่าฮาวาย
ฉันมาตามหาหมากฝรั่งเจ้างั่ง
หมอฝรั่ง
โอ
ใน
หมัก
้
ฮาวายอาจจะ
ไทยไม่ได้เหรอ
คนหลงมาก็ได้เจ้าค่ะ
เคี้ยวแล้วฟัน เคี้ยวแล้วฟันแดงอะ
เฮ้ยนี่นี่นี่โซล่า มาเป็นป้องเลยเพื่อน
แดกแบบ อ่าแดก
อะ
พวกเธออยู่ไหนจ้ารอเราด้วย
เป็นป้องเพื่อน
แค่ต้นมะพร้าวแกจะอะไรนะ
อยู่ไหนกันรอเราด้วยเราไม่เห็นใครแล้ว
มันมืดรอเราด้วย
อะไรแกเนี่ยครู
เอา
นั่นไงเป็นป้องๆอ่ะไม่เห็นอ่ะ
ป้องไหนวะ
เฮ้ย
นี่ไง
กบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กบ
โอ้ยกบกบอีกแล้วเหรอ
เอาเลย กบตีกิมเล็ก <laughs> what the fuck
กบไอ้ไอ้ไม่กบมันเร็วจังวะมันเร็วมึงเร็วเหรอ
เออ แปดหรือเปล่าเนี่ย
เร็วเหรอเฮ้ย เร็วเหรอ มึงเร็วใช่ไหมมึงเร็วอ่ะโอ้โหกูจะตายแล้ว
โอ้ย
มึงเร็วใช่ไหม
ไอ้โซล่าไม่ไปช่วยกิมเล็กหน่อยอะ
มึงตายซะ มันตายหมด
ยืนมอง
กำลังอึ้งอยู่ อึ้งกับความ
แม่งโซดาไม่มีความกล้าหาญแล้วซะเลย
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ ขุดแป๊บ
ฮะ
ฮะแข็งจังเลย
ไม่ใช่ทรายเหรอ
ไม่ได้เอาท็อตมาด้วยแฮะ
อะ มันคือเออทรายทรายแบบแข็งแต่
โอ้นั่นมันอะไรนะ ต้นไผ่
โอ้รถไฟมา
อะไรอะไอ้ต้นไผ่อะ
นี่มันไผ่ที่เอาไว้ให้แพนด้า
ไผ่พงศธร
อ๋อ
ก็เคยเห็นที่โลกปกตินะนี่
คนบ้านเดียวกัน
เดี๋ยว
คนบ้านเดียวกัน
แค่เหมาะดมคนกันก็เข้าใจอยู่
อืม
มาเราเดินสำรวจกันต่อดีกว่าค่ะ
อะไรนะ
นะกลางคืนไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยฮะ
มีแต่หัวใจเนี่ยที่ให้นายเอา
แถวนี้มคือมอนมันจะไม่อยู่ตามพื้นที่ปกติมันจะอยู่เป็นเขตเขตของมันไปเลยอะ
บ้าละ โมอา
อ๋อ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 
อ๋อค้าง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 
ทำไมมัน ทำไมมันค้างๆแหลก
อ๋อ เออนั่นน่ะสิโอ้ยหลัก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 อย่าเพิ่ง generate generate เวอร์เยอะ
ค้างค้างเหมือนกัน โอเคอัดไป
ๆอืม
ไปด้วยกันไปพร้อมๆกันคุณครูใจเย็นนะ
เฮียอีกัวน่า
เราทำอะไรเรายังไม่ได้ทำอะไร
โอ้
ก็ครูไม่อยู่อยู่คนเดียวอ่ะ
ฮานา
คุณครูเพิ่งเดินไปทางอื่นคนเดียวดิ
เอ้ยโซล่าอยู่ไหน คน
หน้าโมอา ยักษ์
โอ้ my god ให้เราไปดูปะ
ไหนอ่ะ
มันรู้สึกดึงดูดอย่าง
มันคืออะไรเหรอไหนไหนไหน
นี่เนี่ยตรงเนี้ย
หัวหน้า
โอ้
จมูกเหมือนนมคนมาก
ใครมีท็อตปักปักไว้ด้วยก็ดีนะ
เราไม่มีเลย
ได้ได้เดี๋ยวเราปักให้
โอ้โหโมอาใหญ่
อะไรไหนไหนไหนโอ้โอ้โอ้
โอ้ยค้างค้างค้าง
โอ้โอ้โอ้ ค้างเหมือนเหมือนกันหมดด้วยนะโอ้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 
โอ้ย
อะ
อายอายหายละ
เฮ้ยทำไมไม่ตั้งอย่างนั้นเรา
อะไรไหน
อ๋อ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นสถานที่มากกว่านะไอเนี้ย
เออ ไงไงไงคุณกิ๊บเห็นปะ
มั้ง
ไม่รู้อ่ะต้นขุด เห็นแล้วมันต้นขุด
เฮ้ยแน่ใจนะ
ใจเย็นโซล่าไม่จะบวกอย่างเดียวเลยใจเย็น
อะไรไม่เห็น นั่นเหรอ
อืม
อืมใช่ดำๆอ่ะ
ขึ้นไงวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมีลาวาอย่าอย่าขุดเด็ดขาด
อะ
มีลาวาเนี่ยเห็นลาวาอยู่ตรงนี้
เออว่ะ
เนี่ย
ถ้ามันมีขีบอะ
แต่มันมีหีบอะ
มันมีขีดด้วยเหรอ
ขีบไม่ใช่ขีด
หีบหีบหีบ
ขีด
ถ้ามันมีอะไม่รู้
มันไม่ได้ เดี๋ยวเรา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 ลองทดสอบให้ก่อน
มาเลย
ไปอะเราปอกไปอะ
ชบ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 โอ้ย
แนะนำให้ขุดจากด้านบนดีกว่าเอ้ยขุดได้ขุดได้ข้างบนขุดได้
กูได้อะ
โอ้โหย
กูลาวา
โอ้ย
ลาวาชัดเลย จอกระโหลก
เอ้ย
อ๋อ
ฮะ
อะไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่เหมือนจะเป็นลาวาล้วนๆนะคะ
แล้วมี obsidian ด้วยเหรอ
ใช่มี obsidian ด้วย
โอ เท่ก็เท่
ใช่ลาวาล้วนเลยค่ะเหมือนเป็นเหมือนมันเหมือนมันดักให้เรามาขุดอะ
อืมอย่างนี้นี่เองโซล่าเข้าใจไหมอย่าไปหลงมุกดักควาย
อืม
โมอาคีโกง
มาบอกไอ้งั่งถ้าอยากได้ของของฉันเอามาฝรั่งมาโชว์
มาฝรั่งล่ะ
ในนี้ไม่มีหมากฝรั่งใช่ไหม
อ่า
ไม่มี งั้นเอานี่ก็ได้
คุณครูขอยืมโต๊ะคราฟหน่อย
กระบองไม้ไผ่
เดี๋ยว
บองไม่ไผ่
เดี๋ยวฉันเอาโต๊ะคราฟมา
ฮะ ใครก็ได้วาง
เนี่ย เรามีโต๊ะคราฟอยู่
จะอยู่ข้างล่างอะ
เก็บปุริเอาวางแหน
โดดขึ้นไปไม่ได้
เอาไหนเก็บปุริ
วางไว้เลยคุณครู
เอาวางวางอ่ะ
อ้อยค้าง
อ่ะขนาดวางยังแหลกเลยเหรอ
ได้แล้วนี่
เมื่อกี้ค้างเหมือนกัน
ได้แล้วนี่อะไรเมื่อกี้มันแหลกอ่ะ
อ๋อเออแล้วก็แหลกเหมือนกันอ่ะมันน่าจะเป็นที่หมดอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มันแบบมันมันกำลังเซโลอยู่ว้าย
มัน world ใหม่เนี่ย
คุณครูเอามีตอไม้แบบอันนี้มันจะเผาทำทอสอ่ะ
เฮ้ยคุณครูใหญ่ยายา
อ่ะดี อ่ะมีมีห้าเนี่ยอ่ะ
เย่
คุณครูโซลาพีอ้อยเคลียร์ค้าง
อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมส่งไปแล้วมันแหลกอีกแล้วเหรอ
โอ้ย
เออ แปลกจังเลยนะ
ยังได้ยังได้ยัง เอาโคไหมเดี๋ยวผมเอาไว้ให้
อืมลาวายังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
โคปะ
เอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีกี่อันอะ
เอา เรามีอยู่ประมาณยี่สิบสามมันอะโคอะ
เอากระบือด้วยหูยี่สิบสามมาเลยเหรอเอามามามา
เอากระบือไปทำไมวะ
เอามาครึ่งหนึ่งเลยคุณครูโยนมา
เฮ้ย เอาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งกระบือของคุณครูเหรอ
เราให้ไปหมดแล้ว
อ่ะ
ขอบใจมากนะเก็บ
อือหือมันเยอะอะลาวาเยอะมากข้างในเนี้ย
ไปทำท็อตตรงปักตามทาง
ทำ นี่แต่เรา
อ้อยค้าง
มันเป็นอะไรวะมันค้างๆไอ้นี่หยุดหยุดค้างๆหยุดหยุดหยุด
นี่แต่เรา อืม
รู้สึกว่าอ่าไอที่เราเคยเล่นอะไรนะโลกทไวไลท์มันก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้อย
อืม
ก็
โอ้ยโอ้ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นผลจากการไป world อื่นนั่นแหละ
มันจะพุ่งไปข้างหน้าอะไรไม่รู้ทาง เส้นทางลูกผู้ชายไปเนี่ยมีล้ม
มันต้องมีวิธีแก้นะเราว่าเพราะอย่างเคนก็ทำหลายหลายหลายโลกก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
บ้าง
เซิร์ฟมันเหมือนกันหรือเปล่า
แรมไงคะอย่าลืมสิว่านี่เปิด
เออ
Open to Land
อืมกิ๊บเล็กนี่ขุดสร้างอารยธรรมจนแบบไม่เหลือหรอ
ที่จะวาง จะให้เก็บ
อุตสะ
หัวจมูกมันมีนุน
เป็นความผิดกฎหมายเองนะโม
ไอโง่มาฝรั่งไอโง่
เหลือแค่นี้ยังจะเอามาฝรั่งอีกละ
เออ
โอ้ยโอ้ยค้าง
ให้ผมทุบ
นักสำรวจ
เก็บอะไรบ้างคุณ
นั้นล้มเหลวในการค้นหา
ลมเหลวเลยกันคนหนา
หอย หินอะไรเนี่ยโซล่าวางเหรอ
ใจร่มๆนะ คน
เออ โดดไม่ได้เลยมาบอก
เอ๋
อืมเอาหินสวยมาวางด้วยนะ
อุ้ยอุ้ย
มันทำเหลือแล้วก็ไม่ต้องไปแคร์มันหรอก
โอ้ย
โอ้ยทำไม
ค้างจัง
แหลกแหลก
มันเป็นอย่างนี้ถ้ารีถ้ารีเซิร์ฟจะเป็นยังไงอะ มาช่วยไหม
ลองดูไหมล่ะคะ
มามาลองลองดูก่อน